สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ วันนี้มีของดีมารีวิวนะครับ เหมาะกับหน้าฝนมากๆ เป็นเป้กันน้ำจากยี่ห้อ Feelfree นะครับ เป็นแบรนด์คนไทยนะ บอกไว้ก่อน แล้วก็ตัวกระเป๋ามีด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะครับ เป็นสีมอสกับสี Blue Bird บอกเลยว่าส่วนตัวผมก็ซื้อมาใช้แล้ว ทดสอบการกันน้ำเรียบร้อยแล้ว โดยรวมบอกเลยว่าโคตรดี กับราคาที่เป็นเจ้าของได้ไม่ยากนะครับ พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ช่วงนี้ เจ็ด เดือน เจ็ด มาแล้วนะครับ ไปกดโค้ดได้เลยนะครับ กระเป๋ากันน้ำเป็นผ้าแคนวาสนะครับ ปกติแล้วเนี่ย Feelfree มันจะเป็นพวกกระเป๋าผ้าไนลอนอะไรเงี้ย ซึ่งส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยชอบ มัน มันดูทางการแบบจะไปลุย adventure เกินไปอ่ะ มาใช้ในชีวิตคนเมืองมันดูแปลกๆ เหมือนว่าไอ้บ้านี่จะแบบลุยน้ำอย่างเดียวอะไรเงี้ย แต่อันนี้คือเป็นผ้าแคนวาสกันน้ำครับ ตัวหัวกระเป๋าเนี่ยเป็นลักษณะม้วนเหมือนพวกกระเป๋ากันน้ำทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่เป็นกระเป๋าซิปนะ ม้วนแล้วก็ทบลงมาแล้วมีตัวนี้ล็อก ซึ่งเท่ากับว่าเราสามารถปรับขนาดกระเป๋าได้ เผื่อบางทีเราจุของเยอะๆ เราก็ม้วนนิดหน่อยพอแล้วก็ล็อกกระเป๋าเข้ามานะครับ ด้านข้างนะครับเป็นช่องใส่ขวดน้ำใส่ได้แบบขวดเบ้อเร่อเลยอ่ะเนี่ยอย่างที่ผมใช้อยู่ขวดขนาดนี้ใส่ได้สบายๆนะ ใส่ได้สองขวดนะครับ สบายๆเลยอ่ะบอกเลย แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ครับเป็นช่องซิปที่เป็นซิปกันน้ำผมทดสอบเรียบร้อยแล้วน้ำฉีดอัดเข้าไปน้ำก็ไม่เข้านะครับ ถือว่าดีมากๆเนี่ยอันนี้ผมซื้อสีมอสไปอ๋อถือว่าแบบสวยเลยอ่ะเนี่ยดูดีมาก ส่วนตัวผมโคตรชอบเลย ราคามันไม่แพงด้วยเป็นกระเป๋าเป้กันน้ำนะครับ เนี่ยสวยเลย เวลาน้ำโดนก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เหมือนกับว่ามันเป็นน้ำกลิ้งบนใบบอนมันก็จะไม่เข้านะครับนี่สวยเลยสวยเลยนะครับ ข้างในเนี่ยมีช่องใส่อยู่ให้เราใส่โน้ตบุ๊กนะครับ ให้เราใส่พวกอ c เซสซอรีอื่นๆ เป็นช่องซิปนะครับ ใส่ได้ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวกระเป๋าเนี่ยด้านข้างตรงนี้ข้างหลังเนี่ยจะมีช่องซิปซ่อนอีกอันหนึ่งไว้สำหรับใส่พวกอาจจะเป็นมือถือหรือกระเป๋าสตางค์ก็ได้เวลาเราเดินทางไปต่างประเทศนะครับ ถือว่าราคาไม่แพง อันนี้คือโคตรดีอ่ะเออเพราะบางทีเราไปเจอยี่ห้อบางยี่ห้อที่แบบหน้าตาประมาณแบบนี้แต่ราคาเนี่ยหกเจ็ดพันบางยี่ห้อเป็นหมื่นนะครับ อันนี้ถือว่าสวยมากเนี่ยส่วนตัวผมชอบสีนะสีมอสนี่เนี่ยที่ผมบอกว่าด้านหลังจะมีซิป ตรงนี้จะมีซิปอยู่ ให้เราเก็บพวกกระป๋องกระเป๋าสตางค์อะไรเงี้ยทั้งหมดเป็นซิปกันน้ำนะครับ ดีมากนะครับ แล้วก็วัสดุตัดเย็บถือว่าดีเลย เดี๋ยวผมซื้อมาใช้แล้วเหมือนกัน ก็เพื่อนไหนสนใจว่าซื้อจากไหน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ เจ็ดเดือนเจ็ดไปแล้วรีบไปจัดกันนะครับ วันนี้ไปละ สวัสดีครับ